สวัสดีครับ พบกับโค้ชมิวมิวอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิวนำโปรแกรม Bollywood Burn มาฝากทุกคนนะครับ ซึ่งชื่อคลาสนะครับก็บอกอยู่แล้วว่า Bollywood Burn เพราะฉะนั้นนะครับแนวเพลงในวันนี้จะเป็นแนวแบบอินเดียเป็นแนวอาหรับนะครับ ซึ่งยังคงเน้นคอนเซปต์ก็คือ beginner ก็คือเต้นตามได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมิวคาดหวังไว้ว่าเราจะสามารถ burn แคลอรี่ได้ถึง 300 กิโลแคลอรี่ด้วยกันครับ ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันก้าวชิดมา เยี่ยมครับสำหรับคลาสวันนี้นะครับ เป็นแบบ low impact นะครับ แรงกระแทกจะน้อยมากนะครับ สามารถถอดรองเท้าได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับก้าวชิดไว้ four three two ขอใหญ่กว่าเดิมหน่อยครับไปฮะวู้เก่งมากก้าวกว้างๆเลยเฮ้ยถูกต้องครับ เก่งมาก ทุกคน four three ช่วงแรกวอร์มก่อนยืดแขนด้านบน สุดแขนเลยครับวู้สุดแขนไปเลยเฮ้ยเก่งมากครับ บน บน โอเคครับ ทุกคน 4 3คราวนี้ two step ไปด้านนี้ครับ ด้านแบบนี้ ปรบมือ one two three clap clap ฟังจังหวะดีๆนะ go one two three clap สวยครับวู้ four three two ไปอีกครับหุย clap clap เฮ้ยอีกนิดเดียวครับ โอเคครับ สุดท้ายครับ 5 6 7เหวี่ยงด้านบนครับวู้เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะ สุดแขนเหมือนเดิมครับ 5 6 7 8 ทุกคนครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะย่อตัวลง squat ลง 2 จังหวะนะครับ บริหารกล้ามเนื้อนิดหนึ่งย่อลง ย่อ ยืดสวยครับ ย่อ ยืด ย่อ ยืด ย่อเก่งมากครับ ขอไวขึ้น ไปวู้ไวขึ้น สู้ๆครับ นี่เพิ่งวอร์มเอง นี่เพิ่งวอร์มเอง ยังไม่ได้ไปไหนกันเลยวู้ย่อยืดครับ 4 3 2คราวนี้ขาด้านนี้ครับ วาง V step V step บิดเอวหน่อยครับ V step เยี่ยมมากเฮ้ยแขนมา V step four three two โบกมือด้านบนหน่อยครับวู้โบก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  เก่งมากคราวนี้ผลักแขน single and double แบบนี้ครับ วู้เดี่ยวเดี่ยว เบิ้ลครับผลักออกไปสุดแขนเลยเฮ้ย เยี่ยมเดี่ยวเดี่ยวเบิ้ลสวยครับ5 6 7ไป แรงกว่านี้แรงกว่านี้ เห็นไหมครับไม่ยากเลย Single single double single single double เยี่ยมมาก 4 3 2คราวนี้วางขาแบบนี้ครับแตะ แตะ แตะ แตะดูแขนครับ เขย่าเบาๆแบบนี้ เบาๆโอเคนะเบาลง เบาลงอีก เบาลงอีก <laughs> โอเคหายใจเข้าลึกๆครับ ขออีกครั้งครับ โอเคเป็นไงบ้างวอร์มเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวคราวนี้เรามาเริ่ม Bollywood Burn กันเลยนะครับ เริ่มแรกเพลงแรกครับ เราจะเริ่มจากการย่ำขาด้านนี้ครับ ด้านนี้เสมอนะครับออกขาด้านนี้เสมอ เริ่มจาก ย่ำ5 6 7ปรบมือหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ยยกขึ้นมาสูงๆเลย วู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยมือหน่อยครับไปเฮ้ยเฮ้ยเก่งมาก ทุกคนครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก V step ก่อน5 6เป่าคุยหน่อยเรียกว่าอะไรดี <laughs> เรียกขลุ่ยแล้วนะครับตอนนี้ ไปครับเป่า กดโน้ตไปด้วยกดโน้ตไปด้วย วู้ เก่งมากกดโน้ตไปด้วยครับ โอเค 4 3 4 คราวนี้ดูมิ้วครับชกด้านบน single single double single single double เฮ้ย double ครับถูกต้องเดี่ยวเดี่ยวใหญ่ขึ้นเฮ้ยเฮ้ย สวยครับสุดแขนเลยปังปัง วู้ ทุกคนทุกคนวางขาด้านข้างสะบัดมือ สะบัดมือ สะบัดมือ เฮ้ย one two one two V step เหมือนเดิม เป่าไปด้วยเป่าทำปากจูไปด้วยครับ วู้ บนบนล่างล่างเก่งมากครับ วู้ บนบนล่างล่าง ยิ้มไว้ตลอดนะครับยิ้มไว้ตลอดนะ เหมือนเดิมชกซิงเกิลไปทั้งตัว ไปทั้งตัว วู้ one two three and four ไปเรื่อยๆครับ yeah single single double single single double four three ทุกคนครับคราวนี้จุดอยู่กับที่แบบนี้ แบบนี้เยี่ยม ย้ำขาไปด้วยย้ำขาไปด้วยเฮ้ยเฮ้ย5 6 7สวยมาก มือไขว้กันนะครับ4 3 2กลับมาชกเหมือนเดิม เก่งมากเก่งมาก single single double รอบสุดท้ายแล้วใหญ่ๆเลย ทุกคนครับท่าต่อไป ท่อนแยก ท่อนแยกทุกคนกอดอกสะโพกขาชิด clap one two three ยกด้านนี้ clap เก่งมาก เชิดคางขึ้น วู้ one two three สวยครับ one two three 5 6 7ไป วิ่งเต็มเหมือนเดิม go วู้ ปูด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  เป่าเป่าอีกนิดเดียวครับไป เฮ้ย เก่งมาก four three four three single double single double สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะ ดูท่า pose ดีๆ ฮึบ วู้ เป็นไงบ้างครับเพลงแรกเพลงแรกเพลงแรกได้เหงื่อแล้วตอนนี้โอเคครับไปกันต่อนะดูมือมิ้ว พนมมือเราลากลงมาครับ เอาใหม่สะโพกด้วย
Hey yo,
แล้วลากลงครับ สะโพกเยอะๆ
original vibe in a Tarante Groove Machine Nadia.
เอาใหม่
Celebration in a Subaru station.
5 6ดูมิ้วครับเราจะไปด้านข้าง8ครั้งท่านี้ยกสะโพกทั้งหมด8ครั้ง ด้านนี้8ครั้งเหมือนกัน โอเคไหม โอเคนะลองดูเบาๆก่อน3 4 5 6 7แล้วกลับไปครับ8ครั้งเหมือนกัน คราวนี้ได้แล้วขอสะโพกด้วย go วู้วู้วู้เก่งมากไปครับด้านนี้เฮ้ยเฮ้ย5 6 7ไปครับสะบัดสะบัด สะบัดสะบัดสะโพกขึ้นมา เราสุดท้ายครับ 1 2 3 4 5 6ทุกคนครับด้านข้างดัน
Only with a beer, rhyming with no fear.
ดัน ดันง่ายมาก
Come on and תשימו את הידיים באוויר.
ง่ายมาก วู้
Conjuring and steer, listen, can you hear?
เฮ้ย ดันดัน
I miss coming of the vibe from Tel Aviv to Kahir.
ดัน ดัน คราวนี้ two step ช้าๆสะโพกมาเชิดหน้าขึ้น ไปอีกครับเชิดหน้าขึ้น วู้ four three ดันเหมือนเดิม
So fire the Tarante, Groove Machine and hide it.
ดันมา ดันมา
Oye mami, que pasó in Spanish we say dale.
สวยมาก วู้
In the full form, rum-pa-pum-pum.
one two
Come and sing it, come and sing it one more time.
three four ทุกคนครับแขนมา ลากลงเหมือนเดิม เห็นไหมครับไม่ยากเลยเอวเยอะๆเอวเยอะๆ5 6พร้อมแล้วไปเหมือนเดิมสะโพกมา5 6 7ไปใหม่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่องเอาไว้300แคล300แคลท่องเอาไว้ครับวู้ เฮ้ย เก่งมาก one two three four five six เหมือนเดิมด้านข้าง
Tarante with a twist from the Middle East.
เฮ้ย แรงแรง แรงกว่านี้ได้ไหม
Wired on my camo, maximum BS.
แรงกว่านี้ได้ไหม
From the outer space,
เฮ้ย four three
bomb bomb now mashing up the place.
two step เหมือนเดิม เชิดหน้า
Champion sound from the underground, call me General Fire, lyrically mess around.
ขึ้น เชิดหน้าขึ้น เก่งมาก
Follow me down, vibration, Moroccan sensation.
four three
Coming at the town, I miss a digby dummy down.
four three ด้านข้างเหมือนเดิม เฮ้ย โอเคนะ โอเคนะ5 6 7ไปเลย วู้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมยกสะโพกขึ้นมาครับไปด้านนี้ยกสะโพกด้านนี้โอเคนะครับ5 6อย่าลืมยิ้มด้วย5 6 7 8เก่งมาก เก่งมาก คราวนี้ขออีกขอแรงกว่าเดิมเฮ้ย เฮ้ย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 เก่งมาก เฮ้ย5 6 7โอเค เย้ เป็นไงบ้างครับเพลงที่2ผ่านไปในช่วงบอลิวูดนะครับ มาตามมา สะโพก สะโพกหน้าหลังหน้าหลัง เปลี่ยนด้านดูครับหน้าและหลังครับ หน้าและหลัง ท่าต่อไปครับ ท่าต่อไปขานี้แตะด้านนี้แตะ แตะ แตะถูกต้องครับ โอเคแขนมาแบบนี้ครับแขนง่ายมาก เป็นลูกตัววีแบบนี้ ทุกคนครับ โอเคดูแขนมิ้ว5 6ดูใหม่ครับ ฮึบ เยี่ยม one two three four five six โอเคเราแยกขาออกแยก แยก เยี่ยมครับกลับไป ขอด้วยขอด้วย ขอด้วยขอด้วย เก่งมากครับ four three two สะโพก แบบนี้แหละแบบนี้แหละ ดันบนล่าง แล้วเปลี่ยนด้านครับดันบนล่าง ดันบนล่างเฮ้ย four three two ไปครับแขน เฮ้ยกลางกลางพนม กลางกลางพนมเห็นไหมครับไม่มีอะไรเลย กลางกลางพนมกลางกลางพนมกลางกลางพนมโอเคดูครับ two step two step two step อย่าลืมสะโพกนะครับเหมือนเดิมเลยเฮ้ย เยี่ยมมาก สุดท้ายครับ four three กางขาออกไปครับเฮ้ยคอไปไหน คอไปไหน กลางชิด กลางชิดเก่งมากครับ รอบสุดท้ายแล้วนะ ทุกคนครับ four three ดันบนล่างไปเฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนด้านครับบนล่าง ขอแรงกว่านี้ครับไปทั้งตัวเลย ไปทั้งตัวเลย สุดท้าย 4 3 2 ขามาแตะ แตะ แตะ ไปเรื่อยๆนะครับ 4 3คราวนี้แรงเหลือเท่าไหร่ อัดตรงนี้เข้าไปเดี๋ยวเราจะดันบนล่างแบบสุดตัวเลย 4 3 2 แขนมาครับเฮ้ยเบาๆเชิดหน้าขึ้น เชิดหน้าขึ้นไม่มีอะไรยาก วู้ 4 3 2 1 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ย เฮ้ย เตรียมนะรวบรวมแรงที่เหลือ รวบรวมแรงที่เหลือแล้วเตรียมตัว 4 3 2 เอาแล้วเอาแล้วทุกคนด้านนี้ลุย เปลี่ยนด้านมาเฮ้ยเฮ้ย แรงกว่านี้แรงกว่านี้ เฮ้ย บนล่าง บนล่างกลับมา two step <laughs> เดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วนะครับเหนื่อยตรงนี้แหละไปครับ9 ชิด9โอเค รอบสุดท้ายครับ 4 3 ดูมือโพสปล่อยด้านบน วู้ โอเคตอนนี้เหงื่อท่วมแล้วนะครับทุกคน มาไปกันต่อได้อีกได้อีก แรงยังเหลือเยอะเลยเดี๋ยวมิวนะครับเริ่มแรก อีกเที่ยวหนึ่ง เริ่มจากเขย่าเก็บจังหวะจุดตา จุดตานะครับ5 6จุดตาเฮ้ย เขย่าเยอะๆเขย่าเยอะ จุดตา โอเคครับ ทุกคน5 6 7มือ one two three one two three เยี่ยมครับ one two three แล้วคราวนี้ครับ กระโดดแบบนี้ กระโดดแบบนี้ อย่ากระแทกแรงนะครับกระโดดลงน้ำหนักเท้าดีๆครับเราเริ่มใหม่นะทุกคนแขนมา บนบนพนมลากลงบนบน เห็นไหมครับง่ายมาก วู้5 6แล้วท่าเมื่อกี้เหมือนเดิมโบกโบก เยี่ยมใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ไปทั้งตัวไปทั้งตัวดูมิ้วครับ ไปทั้งตัว วู้ ไปทั้งตัว เก่งมาก5 6 7โดดมาครับ โดดมา วู้ ช้าๆนะครับใจเย็นๆคราวนี้ครับเราจะเดินไปด้านนี้8จังหวะ ฟังจังหวะ ฟังจังหวะ จุดตาเยี่ยมเฮ้ย ยังไงครับทุกคนจุดตาเฮ้ย 5 6จุดตาสวยมาก5 6ทุกคนมือ เอาใหม่ เอาใหม่ เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ไปครับแตะมา แตะมา เฮ้ย เฮ้ยไปครับแตะไว้นะ5 6 7 8คราวนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับแขนคอมโบ ลากลงโอเคนะ5 6ทุกคนลุย ใจเย็นๆสุดท้ายครับ5 6 7โบแบบนี้ สวย อย่าลืมไปทั้งตัว ไปทั้งตัวสุดแขนเลยครับเฮ้ย5 6เอาอีกเอาอีกเฮ้ย ใหญ่กว่านี้อีก วู้ ใหญ่กว่านี้อีก5 6 7เขย่า5ยังไงครับจุดตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขย่ารัวๆจุดตาสวย เฮ้ย ช่วยกันจุดตาเฮ้ย5 6 7จุดตาแตะเหมือนเดิมครับ แตะเหมือนเดิมแตะเหมือนเดิม วู้ ทุกคนครับ อยู่ตรงนี้ วู้ โอเค เป็นไงครับเหงื่อท่วมแล้วนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวเรามาแบบ cool down แบบเบาๆกันนะครับ เราจะไม่ยืดซะทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะแบบ cool down กันแบบสบายๆโอเคนะครับหายใจเข้าลึกๆครับ เชิดหน้าขึ้น โอเค 4 3 4 3 เปิดขาแบบนี้ครับค่อยๆวางลง ใจเย็นนะ4 3 2เปลี่ยนด้านครับ เยี่ยมมากโอเคครับ 4 3 2 คราวนี้ดูแขน 1 2 กลางและคว่ำดูใหม่นะครับพนม บน กลางและคว่ำง่ายมากพนม บน กลาง คว่ำเอาท่านี้เก็บไว้ในใจก่อน เอาท่านี้เก็บไว้ในใจก่อนเริ่มขา9ชิดเยี่ยม9ชิดกลับไปด้านนี้ครับ9ชิดเอาใหม่ครับ9ชิด9ชิดง่ายมากเลยใช่ไหมทุกคนคราวนี้แขนด้วยที่เราซ้อมกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ 1 2 3 4 ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยช้าขนาดนี้นะครับ พอได้แล้วเดี๋ยวมิวขอจังหวะไวขึ้นนะครับ พร้อม 4 3 เอาแล้วเอาแล้ว ไวขึ้นครับไป9ชิด9ชิด9ชิดอย่ามั่วนะครับทุกคน พนมบนกลางคว่ำพนมบนกลางคว่ำได้ไหม <laughs> พนมบนกลางคว่ำพนมบนกลางหายใจเข้าลึกๆ โอเคครับปล่อยมือแบบนี้ เอาใหม่เฮ้ย ปล่อยมือแบบนี้ ยืดควายแบบนี้ครับ เหยียบเต็มเท้าได้เลยนะครับ แล้วเปลี่ยนด้านมาครับ โอเค หายใจเข้าลึกๆอีก2ครั้งครับ ฮึบ โอเคครับทุกคนครับ โอเคดูมือครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับคลาส Bollywood Burn นะครับอย่างที่มิวบอกนะครับแนวเพลงจะเป็นแบบว่าพารตะแนวอินเดียนะครับซึ่งบางคลาสนะครับมีแรงกระแทกที่ค่อนข้างต่ำนะครับสามารถแต่งตัวสบายได้เลยนะครับมี prop อะไรสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับซึ่งคลาสวันนี้นะครับมิวสามารถ burn แคลอรี่ไปได้ถึง 301 กิโลแคลอรี่นะครับเกินขีดมานิดเดียวเองนะครับมิวหวังว่าทุกคนก็จะได้กันพอสมควรเลยนะครับรวมถึงแน่นอนที่เราได้ก็คือเหงื่อรวมถึงกล้ามเนื้อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยนะครับเนื่องจากคลาสนี้นะครับเราสามารถใช้ร่างกายในทุกๆส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นแขนขารวมถึงคอก็ใช้นะครับคลาสนี้สะโพก ต้นขาใช้หมดเลยนะครับเอวก็ใช้กันพอสมควรเลยนะครับสำหรับคลาสนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับมิวหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลาสนี้นะครับและกลับมาพบกับมิวได้ใหม่ในคลาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ